สวัสดีครับทุกคนซึ่งผมก็หายไปนานเลยนะคือไม่ค่อยสบายนะครับขอโทษด้วยกันนะครับวันนี้อยู่กับเกม 24 ชั่วโมง All Star Tower Defense EP ที่ สามสิบสอง นะครับผมซึ่งใน EP นี้นะเราจะมาทำเจนอสหกดาวกันนะครับเป็นร่างใหม่นะครับผมผมผสมตัวนะครับผมดูว่าคลิปนี้จะเกลือหรือเปล่านะก่อนไปดูกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมไปดูกันเลย เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะในตู้นะครับก็จะมีตัวที่ยังไม่ทำเจนอสด้วยนะครับทุกคนไหนผมให้ดูซิเจนอสเป็นตอนนี้ผมมีครบแล้วนะครับก็คือมีครบตัววะหกห้าตัวนะผมขาดแค่ตัวเนี้ยเออตัวที่เรามาอีโบนะก็ต้องคิวสองพันคิวโอ้โหอีกนานเลยกว่าจะได้มาดูนี่ในตู้นี่ไงตัวสีแดงมานะครับเป็นตัวไอซ์อะไรอ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันนะสุ่มแล้วกันนะครับผมผมมีตั้งสี่หมื่นเก้าเออนั่นก็ต้องได้แล้วปะวะชื่อเกลืออุ้ยโอ้ได้มาสามตัวเลยไอจะสุ่มกี่ตัวก็ไม่รู้นะว่าสุ่มๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับพี่เก็บมันนักนับนะได้มาตัวเดียวเองเหรอ เอ่อดูสิโอเคโอ้โหขาดอีกนิดนึงนะจริงๆขาดไม่เยอะหรอกเคมาสุ่มต่อครับไปชื่ออู้ได้เป็นตัวหนึ่งอู้ได้มาหนึ่งสองตัวนะเมื่อกี้ดูซิอุ้ยไม่ได้ดูซิได้ไหมไม่ได้เนี่ยอุ้ยได้มาตัวหนึ่งได้มาตัวเดียวเองเหรอมันได้น้อยจังวะโอ้ได้อู้ได้มาสามตัวนี่เนี่ยต้องงี้สิโอเคครับตอนนี้เราก็น่าจะได้ครบแล้วหรือเปล่าไปดูซิเจนอสเจนอสห้าดาวใช่ไหมนี่ไงโอเคครบแล้วนะครับเราต้องไปคิวสองพันคิวนะครับก็คือผมจะลงอินแล้วกันนะจะได้แบบว่าง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะลงอินมันได้น่าจะได้เยอะแหละคิดว่านะโอเคครับเขาไม่ได้อินนะครับสำหรับวิธีการลงก็คือจะต้องใช้เจนอสในการฆ่าใช่ไหมถ้าผมเข้าใจถูกนะก็น่าใช่แหละนะโอเคเจนอสผมก็ใส่ออฟไฟมานะครับจะได้ตีต้นเกมแรงๆนะครับก็มาเจนอสเฉยๆก็น่าจะชิวๆนะครับวางไอ้จังบ้าไปด้วยแล้วกันนะครับขออนุญาตวางสปีดก่อนก่อนแล้วกันนะจะได้แบบว่าตังเร็วๆหน่อยนะจะได้วางได้ครบแปดตัวเร็วๆนะครับผม wave ที่สองแล้วนะครับก็คือตอนนี้สำหรับลงอินนี่ร้อย wave นี่เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะแต่ถ้ามาก่อนนี่คือโคตรยากเลยอะผมแบบผมจะลงได้ร้อย wave คือยากมากเลยตอนนี้คือโคตรง่ายเลยนะ โอเคมาจะอัพ speed ก็ไปก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ฟาร์มตังนะครับผมผมก็จะวางอ่าคิดอยู่ทำไงดีอัพ speed ไปเรื่อยๆ wave สามวางไอจังเพิ่มนะครับให้มัน buff damage จะได้เป็นเยอะๆนะโอเคอัพไปเลยกด buff ไปเลยครับตอนนี้ฮะดีงามตอนนี้ก็มีตัวที่ผมจะต้องอัพขั้นหนึ่งนะ powerful มานะครับผมอัพขั้นหนึ่งแล้วเอาไปเลยสวยชิวๆครับชิวๆอินโหมดธรรมดานะครับไม่ใช่โหมดเอ่อ อี เอ็กซ์ นะจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ก็แค่รอไปเรื่อยๆนะครับรอวางให้ครบแปดตัวแล้วก็ชิวๆแล้ว เอ เอฟ เค สบายๆเลยน่าจะได้เลยนะน่าจะได้ตาละพันตัวไม่ก็พันสองพันเลยนะไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ที่สิบสามแล้วนะครับผมจะวางเพิ่มนะเจนอสเพิ่มนะครับผมแล้วก็อัพให้ตังทุกตัวเลยนะตอนนี้ผมมีตังเยอะมากสามแสนน่ะเออคือ <laughs> ตัวตังผมจะตันอยู่แล้วเนี่ยทุกคนเรียบร้อยตันแล้วตัวหนึ่งอาจารย์ผมก็จะตันอยู่แล้วคือแบบว่าไอ้ตังเยอะมากเลยนะแล้วก็ครบแปดตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปที่สิบสี่เองนะทุกคน <laughs> อย่างไวอ่ะสุดยอดจริงๆเลยนะผมมีตังสี่แสนเมื่อกี้อัพไปอาจารย์ตันเรียบร้อยครับไม่ต้องอัพขั้นสุดท้ายหรอกจริงๆโอเคตอนนี้ก็ผมจะอัพเพิ่มแล้วกันนะครับตัวที่ยังไม่ได้อัพนะอัพไปเลย อัพไปอีกใช้ตังค์ไม่เยอะมากเป็นห้าดาวนะมันเลยใช้ตังค์น้อยมากเลยนะ อัพไปอีกเชิบแล้วก็อัพไปอีกครับจีน้อยผมจะได้ตันทุกตัวแล้วตอนนี้ก็ damage จะเยอะเลยนะครับ damage เป็นหมื่นอ่ะมีแค่ห้าดาวนี่ถ้าหกดาวจะขนาดไหนเนี่ย กลับมาแล้วครับทุกคนหลังจากที่เราลง Infinity มานะครับแล้วก็ได้คิวมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือจริงแล้วผมก็คิวประมาณ สองพันสี่ร้อย เกินมา สี่ร้อย ตัวเอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับโอเคเอาต้องออกก่อนใช่ไหมแล้วคุณจะอีโวได้ออกแล้วเรียบร้อยก็เจนอสไหนเอ่ยไปจะอีโวไปแล้วกันนะครับอีโวไปเลยแล้วกันนะกดอัปเกรดไปเลยครับจะได้เจนอสหกดาวเรียบร้อยครับผมนี่เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วอย่างเท่เอาเดี๋ยวเอาเอา เอาเอาเอาฮะเอาเดี๋ยวออฟไฟมาเฉยเลยอ๋อเมื่อกี้ผมอีโวตัวที่มันใส่ออฟไฟอยู่นี่หว่ามันเลยได้ออฟไฟมาจากนี้แล้วก็ทำอะไรต่อทุกคนน่าจะน้อมมาแล้วจะลองไปลงดูดีไหมอะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับมีตู้อื่นที่ผมต้องทำอีกไหมเนี่ยอยู่ที่ในตู้อุ้ยโอ้โหทัตสึบกิห้าดาวว่าผมจะสุ่มเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับทัตสึบกิเนี่ยน่าจะตัวที่ดีเลยนะอืม มาผมสุ่มทัตสึบกิเก็บไว้นะครับ คิดว่าน่าจะได้เลยภายในครั้งเดียวหรือเปล่า ชึบ ได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่ได้อยู่แล้วเอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนั่นมีแต่นารูโตะนารูโตะมาทำไมเนี่ยไม่เอาโอ้โหเกลือชึบเฮ้บโอ้โหไม่เป็นไรเพชรเยอะเพชรเยอะเพชรมีแปดหมื่นเจ็ดเพชรเยอะเพชรเยอะไม่เป็นไรการันตีก็ได้นะการันตีการันตีเรียบร้อยแล้วแหละจริงๆเลยโอ้โหการันตีได้ตัวเดียวด้วยสุดยอดจริงๆนะครับกาชาเกมนี้มันสุดยอดจริงๆเลยนะแล้วทำไมมันสุ่มรัวๆเนี่ยผมต้องการกี่ตัวเลยทุกคนโอ้ผมสุ่มไปเรื่อยๆกันนะไม่รู้มันใช้กี่ตัวนะสุ่มไปเลยสุ่มไปเลยโอ้โหไหนดูซิมันใช้กี่ตัววะโอ้ห้าตัวครบเรียบร้อยครับห้าตัวแล้วก็ใช้อะไรเนี่ยใช้ห้าอันครับตอนนี้มีโค้ดเข้ามาใหม่นะครับก็คือขอใส่โค้ดกันแล้วนะครับแล้วก็มีอัปเดตใหม่ด้วยแล้วก็เพิ่มอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยนะให้มาร้อยสี่สิบ Stardust นะครับทุกคนก็นี่ผมมีร้อยแปดสิบ Stardust นะครับเอามาสุ่มตัวสิมาดาระเข้ามาใหม่ใช่ไหมอันนี้เป็นอัปเดตที่ผมมาแล้วเขาเพิ่งเข้ามานะซึ่งคลิปนี้อาจจะลงตอนไหนก็ไม่รู้แหละคืออย่างที่บอกนะครับผมตามใครไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคเราสุ่มมาแล้วนะครับใช้ห้าสิบ Stardust นะครับผมมาสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าอาจจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราอัปเดตหน้าเลยก็มี Stardust เพิ่มอีกแหละนะครับสุ่มไปเลยกด skip ไปได้ไหมเอ่ยโอ้โหไม่ได้ เออเพิ่มกัดมาทำไมครับเนี่ยกัดธรรมดานะซากุระจังโอ้โหซันจิมาทำไมครับพอดีผมถามจริงเพิ่มไม่ไม่ได้รอบแรกก็ไม่ได้รอบสองจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหนารูโตะอีกแล้วคือไปเลยครับจังหวะนารูโตะมีสองร่างแล้วนารูโตะเนี่ยล็อกลีซันจิไม่ได้จริงๆนะทุกคนรอบสองก็ไม่ได้ได้ก่อนมาเลยเอามาทำไมทำจริงไปครับตอนรอบที่สามครับผมจะสุ่มได้อีกรอบนึงนะคือรอบฟรีนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ถามจริงโอ้โหเฮ้ยไม่ได้จริงดิโซโลมาว่ะจะมาทั้งกลุ่มหมวกฟางแล้วจริงๆเฮ้ย ตรงนี้ครับได้แล้วมาดาระห้าดาวนะครับค่อยไปอีโววันหลังนะวันนี้ไม่ไหวจริงนะแค่ตีน้อยผมก็งอมแล้ว ลูฟี่มาว่ะมาทำไมเนี่ยมันมามาทั้งเรือโจรสลัดแล้วเนี่ยมาทั้งกลุ่มหมวกฟางแล้วจริงๆมาแทบทุกตัวเลยอ่ะโอ้โหในในที่สุดเราก็ได้มาครับมาดาระใครแล้วเราไม่ได้นะไหนดูซิดิอย่างเท่อะทุกคนอ๋อต้องใช้ไอ้ตัวนี้ด้วยหาง่ายวันนี้น่าจะหาง่ายนะคิดว่ามาดาน่าจะหาไม่ยากหรอกทุกคนเอาเป็นว่าค่อยหา อี พี หน้ากันนะ อี พี หลังอ่ะ อี พี ไหนก็ไม่รู้สัก อี พี หนึ่งอ่ะทุกคนนั่นแหละไอ้ทุกคนผมเห็นไอ้ฟรีแล้วมันขัดใจผมอยากสุ่มว่ะขอสุ่มสักครั้งหนึ่งเถอะ ขออนุญาตสุ่มนะเพราะกระเป๋าเต็มอีกเลย <laughs> ขออนุญาตสุ่มเลยกันมารีกระเป๋ามาแล้วมาขออนุญาตสุ่มเลยกันนะครับเพราะว่าเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาไม่รู้มันมีคำว่าฟรีอยู่อ่ะเออไปสุ่มไปสุ่มไปไม่ได้กาละนี่ไงมาทั้งหมู่บ้านแล้วเมื่อกี้บ้านโจสถานีมาทั้งหมู่บ้านเลยบาร์กี้เนี่ยมาทำไมล็อกลีโอ้โหผมถามจริงเถอะคืออย่างน้อยก็ได้ตัวสักตัวหนึ่งก็ดีนะแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีทุกตัวแล้วค่ายูนาโซ่เหมือนเดิมนะครับมีตัวเข้าใหม่ไม่ใช่สิเป็นตัวมานะครับตัวนี้มันสามารถอีโวได้ด้วยนะผมเพิ่งเห็นนะเอาเป็นว่าผมไม่รู้จักชื่อว่ามันคือตัวอะไรเพราะผมไม่เคยดูนะครับเป็นว่าเราสุ่มไปแล้วนะครับเก็บไว้เก็บอุ้ยได้มาตัวหนึ่งสองตัวสิสุดยอดจริงๆครับเพชรเรามีเยอะเป็นไรครับชิวๆโอ้โหได้มาอีกต้องใช้ประมาณสิบตัวนะครับในการอีโวนะครบยังเอ่ยได้แปดตัวแล้วใส่สองตัวไหนคือเดี๋ยวมันเปลี่ยนโมเดลใหม่ไปนะมันเปลี่ยนโมเดลบางตัวใหม่แล้วผมงงว่ะตัวอะไรคือตัวอะไรวะอุ้ยไข่ตัวเดียวเปลี่ยนโมเดลใหม่แล้วผมงงว่ามันคือตัวอะไรคือไปเลยเฮ้ยอุ้ยเอาได้หกดาวมาด้วยเอามาทำไมครับเนี่ยไม่ต้องการเลยเรียบร้อยครับครบมันครบพอแล้วครบสิบตัวแล้วอ่า บอกเลยเพชรผมเยอะนะแปดหมื่นเพชรอะครับได้ไปทางรีวิวเจนอสแล้วนะทุกคนเจนอสหกดาวนะคะทุกคนเป็นไงอย่างเท่ดูท่ายืนดิท่ายืนนี่คือเท่มากเลยคือแสงสวยมากเลยอะแสงเอฟเฟกต์อะเท่มากท่านร่างนี้คือเท่มากเลยนะเจนอสเนี่ยเออ damage หนึ่งหมื่นเลยนะวางทีหนึ่งเนี่ยลองขออนุญาตใส่ตัวมาก่อนแล้วกันนะครับไหนดูซิดูท่าสิผมเปิดท่า skill ยังไงโอ้ damage หนึ่งหมื่นนะทุกคนใช้ได้นะหมื่นหมื่นสี่ร้อยนะตีหกวิมีติด burn ด้วยนะติดไฟ burn ด้วยนะใช้ได้อยู่นะดูดิทันจิโร่มันเป็น sun burn นะแต่นี่เป็นคือ burn เฉยๆมันก็ทันจิโร่ดีกว่าอยู่แล้วนะอ่ามาดูซิขั้นอัพขั้นที่สอง damage โอ้โหขั้นสอง damage สี่หมื่นเจ็ดนะครับขั้นที่สามตีเอก็ damage หนึ่งแสนเจ็ดพันนะครับแล้วก็ตีหกวิด้วยนะครับผมมาขั้นที่สามนะครับ damage เท่าไหร่ damage หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับตีหกวิระยะเจ็ดสิบนะครับผมโอ้เป็นการแบบพุ่งข้างบนแล้วก็ลงมาใช่ไหมเมื่อกี้ขั้นต่อไป damage สองแสนเก้านะครับตีหกวิระยะเจ็ดสิบขั้นต่อไป damage หนึ่งล้านสองแสนนะครับจะมีสิบสามวินะแล้วก็ตีเป็นแบบโค้งเลยนะครับผมระยะหนึ่งร้อยนะครับผมใช้ได้นะอัพต่อไป damage หกล้านแปดแสนนะครับตีสิบสามวิระยะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้กากมากนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะ buff สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ damage ยี่สิบสามล้านนะใช้ได้เลยนะแต่ตีช้าไปนิดนึงสำหรับที่ก็ขอบคุณที่ดูกันด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์ติดตามไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
死んでいる。
うつむいたこのでコトンと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっと。